กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับช่วงนี้นะครับเรามี gadget นะครับรวมถึงของเล่นเจ๋งๆนะครับมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับนี่คือช่วง DigiLife Gadget ช่วง DigiLife Gadget วันนี้นะครับผมมาแนะนำบริการใหม่นะครับเป็นฝีมือคนไทยแล้วก็จริงๆแล้วผมเนี่ยได้ลองใช้ดูเนี่ยก็รู้สึกว่าน่าสนใจมากๆนะครับตัวนี้เนี่ยชื่อว่า
อ่าฮะ ครับ
Flipbo นะครับหรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ flipbo dot co นะครับ flipbo dot co เนี่ย
ครับ
นะครับเป็นบริการสำหรับในการที่ช่วยเราทำ Flipbook นะครับคุณผู้ชมหลายคนอาจจะไม่รู้จักคำว่า Flipbook
เออ Flipbook คืออะไร
Flipbook เนี่ยถ้าเกิดอธิบายอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพครับทำให้ดูดีกว่าผมขอตัวอย่างหนึ่งอัน
Flipbook อันนี้ก่อนเอาเอาวันนี้แล้วกันผมจะดูเอาวันนี้ปึ๊บ
ครับ
นะฮะ
อ่า
มันถ้าเกิดว่าใครจำได้นะฮะสมัยจริงๆผมว่าทุกคนเคยไปเล่นแหละสมัยก่อน
จริงๆทุกคนเคยเล่นครับแต่ว่าพอพูดว่า Flipbook อาจจะไม่ค่อยเข้าใจ
นะฮะมันคือมันคือที่คุณเอามากรีดเงี้ยปรืดแล้วให้มันกลายเป็นให้มันกราฟให้มันกลายเป็นภาพภาพเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยฮะนะครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนิดนึง
ฮะ อ่า
ถ้าคุณสังเกตนะฮะคือมันคือมันเอาคือจริงๆมันคือหลักของการทำภาพเคลื่อนไหวนั่นแหละ
นี่ ครับ
ก็คือคุณวาด
แต่ว่ามันมีเรียกว่ามีกระดาษอยู่ปึกนึงนะครับเป็นสมุดแล้วก็เราเอามากรีดเพื่อทำให้ภาพเนี่ยเคลื่อนไหว
อ่า ใช
นะครับเหมือนกับ่เป็นวิดีโออะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วตัว Flipbook เนี่ยเชื่อไหมครับว่าเกิดขึ้นครั้งแรกเนี่ยเป็นร้อยปีแล้ว
นานมากครับ
นะครับแล้วเราเองเนี่ยพอเข้าสู่ยุคดิจิตอลแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็น Flipbook แล้ว
เพราะเราอัดเป็นวิดีโอเลย
เราก็เข้า Instagram ไปดูก็มีวิดีโอสิบห้าวิให้ดูใช่ไหมครับ
หรือหรือแบบทำเป็น timelapse อะไรอย่างนี้ไปนะฮะ
ใช่ครับจนเราลืมไปว่าในบนโลกใบนี้มี Flipbook อยู่นะครับแล้วบริการนี้ก็กลับมาทำให้ Flipbook เนี่ยกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
นะฮะ
นะครับเพราะว่าวิธีการของเขาเนี่ยง่ายมากครับถ้าเกิดเราเข้าไปที่เว็บไซต์
อ่า
flipbo dot co เนี่ยนะครับ
ครับ
เขาจะมีให้เราสั่งซื้อ Flipbook ได้นะครับแล้วก็วิธีของของเขาเนี่ยง่ายมากๆแล้วก็ดิจิตอลมากๆนะครับเพราะถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดจะทำเราต้องหารูปกี่รูปเนี่ยนะครับเนี่ยในเล่มเนี่ยมีหนึ่งร้อยแผ่นนะครับเอาหนึ่งร้อยรูปมาต่อกันแต่ว่าวิธีของเขาเนี่ยสามารถที่จะให้เราอัปโหลดไฟล์วิดีโอนะครับเราอาจจะเป็นวิดีโอแบบที่เราตัดต่อเสร็จแล้วห้าวินาทีสิบวินาทีสิบห้าวินาทีก็ได้นะครับอัปโหลดขึ้นไปครับแล้วก็กดสั่งซื้อนะครับจากนั้นครับเพียงไม่กี่วันนะครับก็จะมี
ครับ ฮะ
Flipbook แบบเนี้ยส่งมาให้ที่บ้าน
ฮะ
ก็จะเป็นตามไฟล์วิดีโอที่เราอัปโหลดขึ้นไป
ซึ่งก็อันเนี้ย เก๋ๆให้แฟนให้เป็นที่ระลึกอะไรอย่างนี้โอ้โหดูเก๋มากเหมาะกับช่วงนี้เลยสิ้นปีพอดี
ครับ เป็นของขวัญ นะครับ เป็นของขวัญได้อย่างดีเลยนะครับแล้วก็มีหลากหลายไซส์ด้วยนะครับก็คือจะมีไซส์ตั้งแต่ไซส์เล็กสุดนะครับ
ฮะ เล็กๆมากนี่ดูดูความหนากันนะอ่ะ
ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้เนี่ยคือยี่สิบห้าแผ่น
ยี่สิบห้าแผ่นนะ
หรือว่าถ้าเกิดเราพูดเป็นภาษาทางทางการหน่อยก็จะเป็นยี่สิบห้าเฟรม
ยี่สิบห้าเฟรมอ่าเฟรมเฟรม
ยี่สิบห้าเฟรม นะครับอันนี้คือห้าสิบเฟรมแล้วก็ใหญ่สุดเป็นหนึ่งร้อยเฟรมคือต้องมีสามขนาดตอนนี้
ห้าสิบเฟรม อ่าฮะ
นะครับส่วนว่า จะอัพวิดีโอได้ยาวกี่วิเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณกรีดเร็วแค่ไหนครับถ้าเกิดสมมติคุณกรีดช้าๆหน่อยก็อาจจะเป็นแบบว่า
เอา
สิบห้าเฟรม
สิบห้าเฟรมก็พอ
อ่า
ยี่สิบอะไรอย่างงี้
สิบห้าเฟรม per per sec อะไรอย่างนี้นะครับสิบห้าเฟรมต่อวินาทีหรือถ้ากรีดเร็วหน่อยก็เป็นสามสิบเฟรมต่อวินาทีอะไรก็แล้วแต่นะครับก็สามารถคำนวณได้แต่ว่าส่วนของเล่มใหญ่สุดที่มีเนี่ยหรือว่าตัวหนึ่งร้อยแผ่นเนี่ยเท่าที่ลองดูนะครับก็รองรับวิดีโอความยาวประมาณสัก สิบถึงสิบห้า วินาทีกำลังเหมาะสม
ก็ประมาณวิดีโอใน Instagram มาแหละนะ
อ่านะครับก็เรียกว่าเป็นบริการที่น่าสนใจแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเปิดให้สั่งซื้อแล้ว
อืม นะครับ
นะครับก็ใครสนใจอยากจะเอาตัวนี้ไปเป็นของขวัญนะครับหรือว่าเป็นของที่ระลึกเก๋ๆเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้หาทำได้ง่ายๆก็เข้าไปที่
อืม
flipbo dot co ได้เลย
เฮ้ยผมว่าอันเนี้ยเหมาะมากสมมุติว่าให้วิดีโอความทรงจำกับคุณอ่าไม่ว่าคุณแฟนคุณภรรยาอะไรอย่างงี้สิ้นปีอย่างงี้ปุ๊บ
ครับ
ส่งวิดีโอไปเดี๋ยวก็ลืม
ฮะ
เออส่งวิดีโอไปปุ๊บแล้วพอจะหาไฟล์วิดีโอทีปุ๊บอุ้ยหาไม่เจอส่งไปที่ไหนอะไรยังไง
เอานี่เลยครับ
นี่ไปเลยปึ๊บมานะครับปึ๊บ
ความเก๋สำหรับในการให้เป็นของขวัญเนี่ยถ้าเกิดดูตรง ด้านหน้าเนี่ยเป็นเป็นเหมือนกับเป็น flipbook ใช่ไหมครับ
นะฮะ
ด้านข้างเนี่ยนะครับด้านข้างเนี่ยนะครับสามารถพิมพ์ชื่อได้ด้วยครับเขาจะมีรองรับนะครับหนึ่งบรรทัดเนี่ยสำหรับพิมพ์ลงไปได้เลยนะครับว่าว่าเป็นเรื่องอะไรนะลองดูนะครับ
เนี่ย อย่างนี้ นี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามี flipbook หลายๆเล่มนะครับ
อ่ะฮะ
มันก็จะมีชื่อบอกเลยครับว่าเล่มไหนเนี่ยเป็นเรื่องอะไร
ครับผม
เออเป็นชื่อไฟล์อะไรอะไรอย่างนี้
เนี่ยมีคิสคิสเทมอะไรอย่างนี้นะฮะพวกนี้ไปนะครับ
ครับ อ่าก็จะมีบอกเลย
ใช่ครับผม
ครบถ้วน
อันนี้มาแนะนำการบริการเก๋ๆคือจะบอกว่าเป็น gadget ไหมผมว่าเป็นบริการที่แบบว่ามันได้ gadget อันหนึ่งมา
คือเป็นการเหมือนกับผสมผสานระหว่างโลกดิจิตอลกับโลกอนาล็อกเมื่อก่อนนะครับได้อย่างลงตัวทีเดียวแล้วก็เป็น flipbook ที่คุณภาพดีมากนะครับหลายๆเล่มในนี้นะครับก็ถูก flip มามากกว่าร้อยครั้งแล้วนะครับมีการพกแบบไม่ต้องพกดีมากครับโยนใส่เป้เนี่ยนะครับสภาพก็ยังดีอยู่
อ่ะ ทีนี้หลายคนจะถามทำเองก็ได้ไหมคุณแกไม่ยากนี่หนึ่งเฟรมหนึ่งเฟรมหนึ่งเฟรมมาเอางี้ฮะ
ครับ ผมว่า ผมว่าลองเลยครับไม่ง่ายครับงานนี้
คือการที่คุณจะปริ้นหนึ่งร้อยรูปโดยที่มันต่อเนื่องกันเนี่ยครับผมพูดเลยครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายครับแล้วผมว่าราคาก็คงไม่ได้ไม่ได้ถูกไปกว่าที่ที่เขาขายกันอยู่เนี่ยแหละครับ
คือคืออันนี้อันนี้ต้องบอกนิดนึงนะฮะอันนี้อันนี้เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่กระดาษปรินเตอร์แบบว่าปริ้น inkjet ธรรมดาธรรมดานะฮะคือเป็นอัดรูปมาอย่างดีนะครับ
ครับ ก็เป็นเหมือนกับเป็นกระดาษ photo เลยนะครับต่อต่ออัน
นะครับผมอ่ะใครสนใจไปดูได้ครับที่
อ่า
flipbo dot co ครับผม
ครับผมนี่คือรายการ DigiLife ของวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราผ่านผ่านทางโซเชียลมีเดียได้ครับไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter แอท DigiLife ที วี ครับ
กดไลค์นะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ทีวี ครับดูรายการย้อนหลังนะครับที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ทีวี รวมถึงเว็บไซต์นะครับที่มีข่าวสารมากมายนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิไลฟ์ ดอท ทีวี ครับ
ติดตามรายการ DigiLife ครับให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์และวันอังคาร สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งทางช่อง Nation TV สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ